ได้ถามหน่อยนอกนอกจากกุ้ง
มาเที่ยวที่เชียงคานนี่บ่อยไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลย
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงครับประทับใจไหม
ประทับใจค่ะ
ครับ
อบอุ่น
มีอะไรที่ที่รู้สึกแตกต่างบ้างจากจากที่อื่นๆที่เราเคยไป
โอ้
ความแตกต่าง
บ้านค่ะ พวกบ้านพวกบ้านเรือนพวกโรงแรมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตกต่างจากที่อื่นนะคะเป็นบ้านไม้ทั้งหมดเลย
บรรยากาศล่ะ
บรรยากาศ
อากาศดีไหม
บรรยากาศดีค่ะ ชอบ
เย็นสบายค่ะ ไม่ร้อน
ที่เด็กตรงนี้เออ
ตรงนี้นะคะ
เออได้ได้ครับผม
ที่ถนน ถนนคนเดินแถวเชียงคานค่ะ
แล้วก็ข้างหลังเป็น
ข้างหลังก็ข้างหลังแล้วใช่ไหมคะ ก็จะคงเป็นแม่น้ำโขง ก็มีความสุขค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ก็บรรยากาศดีค่ะ ตอนเย็นๆคนก็เยอะ คนเยอะคนเยอะเดินมาท่องเที่ยว ก็
อาหารเป็นยังไงบ้างครับ
อาหารการกินเยอะแยะเลยค่ะ มีทุกอย่างจะกินอะไรก็เดินเดินเดินหาซื้อตามนี้แหละค่ะ
นว่าได้ เวลา โชค เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเกล้ากับผม ได้สอนมาคนเร่อ กล่าวกับผมบัณฑิตพราหมณ์ จะได้นำพา
คุณครูคุณครูที่เราจะยืนอยู่ด้านหน้านะคะด้านหน้าต้นฝ่ายบริการนะคะใส่เสื้อสีโอรสนะคะมีตราสัญลักษณ์ของ